สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับเกม Monster Hunter ทู จี ในโปรแกรม พี พี เอส เอส พี พี วันนี้ผมก็จะมาแนะนำอาวุธปืนที่ผมสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ก็จะมาดูกันว่ามันมีคุณสมบัติอะไรบ้าง ก็ลักษณะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนชิ้นส่วนที่นำมาสร้างนะครับ ก็บรรทัดแรกนะครับ Green Plesioth Scale นะครับ ก็ซึ่งชื่อว่า Plesioth เนี่ยผมไม่มั่นใจนะ มันอ่านว่า Plesioth หรือว่า Plesioth ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ในบรรทัดที่สองก็จะเป็น Plesioth Fin นะครับ ก็จะเป็นเจ้าปลามังกรธรรมดานะครับ อันนี้หาได้จากปลามังกรธรรมดา ส่วนต่อมาก็จะเป็นแร่ Malachite Ore ซึ่งสามารถหาได้ตาม map ทั่วไปนะครับ แล้วก็ในฟาร์มของเราก็มีนะครับ ส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็น Spring Night Crab นะครับ อันนี้ก็ตกได้ที่ฟาร์มของเรานะครับ มาดูคุณสมบัติของมันกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง คุณสมบัติพิเศษนะครับ ก็คือสามารถ Rapid Fire Normal S Level สอง ได้นะครับ ในส่วนต่อมาก็เป็นกระสุนธาตุนะครับ ก็สามารถยิงได้เกือบทุกกระสุนนะครับ ยกเว้นกระสุนธาตุมังกรนะครับ ที่ไม่สามารถยิงได้ ในหน้านี้นะครับ ก็เป็นกระสุนจิปาถะนะครับ ก็ยิงได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ ก็มีอยู่ normal S level สาม เนี่ยที่ไม่สามารถยิงได้นะครับ ซึ่ง monster ตัวต่อไปที่ผมจะล่านะครับ ก็จะเป็นเจ้า Red Khezu นะครับ เนี่ยนะครับ Red Khezu ซึ่งคุณสมบัติของมันนะครับ คล้ายเคซูนะครับ แต่ว่าตัวมันจะเป็นสีแดง แล้วก็แพ้ธาตุน้ำนะครับ เจ้าตัวนี้มันจะแพ้ธาตุน้ำ ซึ่งต่างจากเคซูธรรมดาครับ เพราะว่าเคซูธรรมดาเนี่ยแพ้ธาตุไฟ แต่ Red Khezu เนี่ยแพ้ธาตุน้ำ ก็เดี๋ยวจะมาหากันนะครับว่ามันอยู่ที่ไหน เนี่ยนะครับ เจ้า Red Khezu หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนจิ้งจกนะครับก็มันแพ้ธาตุน้ำนะครับ ก็ใช้กระสุนน้ำนะครับก็ยิงมันบนกำแพงได้นะครับ สังเกตเงาที่พื้นดูนะครับ ถ้าสมมติไม่อยากเงยหน้าขึ้นไปดูครับชิ้นส่วนที่สามารถทำลายได้ก็คือส่วนหลังของมันนะครับ ก็จะเป็นหลังมันจะแตกนะครับ หลังมันจะแตก ก็ถ้าเป็นไปได้นะครับ ให้ สายปืนเนี่ย พยายามอยู่ด้านข้างหรือว่า ด้านหลังมันนะครับ จะดีที่สุด ถ้าอยู่ด้านหน้าเนี่ย เวลามันโกรธ แล้วมันร้องเนี่ย เรายังไม่ทันได้เอามือออกจากหูเลยนะครับ มันก็สามารถโจมตีเราได้แล้ว ก็พยายามสังเกตนะครับว่ามันจะทำ ท่าทางยังไงนะครับ เวลามันจะโจมตีเรา โอ้ผมลืมดูกระสุนนะครับ ถ้าสมมติกระสุนเราไม่มีอยู่ในแมกกาซีนนะครับ มันก็จะ เสียจังหวะด้วยนะครับ เราจะเสียจังหวะ ตอนนี้ หลังมันแตกแล้วนะครับ โอ้ผมลืมปาเพนบอลนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่า normal S level สองเนี่ยมันยิงลาปิดเป็นแบบไหนนะครับ เนี่ยนะครับยิงลาปิดออกเป็นห้านัดนะครับ ไอเทมอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็คือ Poison Throwing Knife นะครับ ก็เป็นมีดพิษนะครับ ซึ่งวิธีใช้เนี่ยก็คือ หันหน้าไปให้ตรงกับ monster นะครับแล้วก็ ปาออกไปนะครับ ให้โดน ถ้า monster โดนนะครับก็ โดนมีดตัวเนี้ย มันจะสะสมสถานะพิษไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะติดพิษจริงๆนะครับ เมื่อกี้ผมปาไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ สอง สามนะครับ ติดพิษแล้วครับ ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรครับก็ปาเล่นไปนะครับเพราะว่ามันเอากลับบ้านไม่ได้นะครับ สาเหตุที่ผมไม่ใช้กระสุน normal S level สอง นะครับเพราะว่า มันลาปิดยิงออกมาเป็นห้านัดนะครับมันทำให้เรา สามารถโดนโจมตีกลับคืนได้นะครับ ก็พยายามหันมุมกล้องหามันนะครับ คือที่ผมเล็งเนี่ยคือผมอยากยิงหัวมันนะครับ อ่าเคลียร์แล้วนะครับ ก็เนี่ยนะครับจะเป็นรอยคล้ายๆมีดบาดนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับ เวลาหลังมันแตก เนี่ยนะครับจะเป็นรอยใหญ่เลยนะครับ quest ต่อมานะครับที่ผมจะรับนะครับ ก็เจ้าตัวนี้ก็จะแพ้น้ำเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นเจ้า Basarios นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฉากเปิดตัว area ใหม่นะครับ map ใหม่ ก็จะเป็น map ลาวานะครับ ซึ่ง map นี้ควรพกพลั่วไปด้วยอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่า แร่เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวก็ตัดฉากไปเจอมันเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เจ้าบาซาก็จะมีลักษณะเป็นก้อนหินนะครับ เดี๋ยวผม เคลียร์ monster ก่อกวนเล็กน้อยนะครับ ก็มันก็จะมีวิธีสังเกตว่าตรงไหนเป็นหัวตรงไหนเป็นหางนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาลองดูนะครับ ดูนะครับสองจุดนี้นะครับ แตกต่างกันนะครับ เห็นไหมครับ ตรงไหนเป็นหัวตรงไหนเป็นหาง เดี๋ยวผมปาเพนบอลใส่ก่อนนะครับ เพราะว่าเวลามันย้ายแอเรียเนี่ย อาจจะหามันไม่ค่อยเจอนะครับ เพราะว่ามันจะมีก้อนหินที่ลักษณะคล้ายๆเจ้าตัวนี้อยู่นะครับ ผมดูว่ามันจะพ่นไฟเมื่อกี้ก็ใช้กระสุนน้ำนะครับ ยิงตรงช่วงอกมันนะครับ อันนี้ก็เป็นออร่าพิษนะครับ ละอองพิษ อันนี้มันย้ายแอเรียนะครับ ซึ่งเวลามันย้ายแอเรียเนี่ย มันก็จะมีลักษณะเป็นก้อนหินเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเคลียร์พวกนี้ก่อนนะครับ จะมาดูกันนะครับ ตรงนี้คือส่วนหางของมันนะครับ วิธีเรียกมันขึ้นมานะครับ ก็กด select เตะมันก็ได้นะครับ แต่ผมก็ไม่อยากเสี่ยงนะครับ ก็ยิงมันเลยแล้วกัน ท่าโจมตีที่ใช้บ่อยๆนะครับ ที่มันใช้บ่อยๆก็คือวิ่งชนนะครับ ก็ชิ้นส่วนที่สามารถทำลายได้นะครับ ก็คือ ท้องนะครับ ก็คือท้องมันสามารถทำให้แตกได้ แล้วก็ หางนะครับ สามารถตัดได้นะครับ ก็เอาอาวุธมีคมมานะครับ มาตัด เจ้าตัวนี้นะครับ มี ลำตัวค่อนข้างแข็งนะครับ ซึ่งการใช้ปืนยิงมันเนี่ยค่อนข้างเหมาะนะครับ เพราะว่า อาวุธดาบนะครับ ช่วงต้นๆนะครับ จะฟันเจ้าตัวนี้ไม่ค่อยเข้านะครับ เพราะความคม ของดาบเนี่ยยังมีอยู่น้อยอยู่นะครับ ก็เนี่ยนะครับ ท่าโจมตีหลักของมันครับ วิ่งไปวิ่งมานะครับ ซึ่ง สายปืนเนี่ยสามารถหลบได้นะครับ เนี่ยนะครับ ท้องมันแตกแล้ว อันนี้นะครับ ออร่าพิษ อันนี้ก็จะเป็นลูกบอลไฟนะครับ มันพ่นออกมา ก็เจ้าตัวนี้นะครับ จะแพ้ธาตุน้ำกับธาตุมังกรนะครับ ซึ่งตรงท้องมันเนี่ยเมื่อแตกแล้วนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นจุดอ่อนของมันนะครับ เนี่ยนะครับ เคลียร์แล้วครับ ก็ผมจะขอจบคลิปนี้นะครับไปเพียงเท่านี้นะครับ